สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับลูน่ารับหน้าที่สปอยมังงะ ช่องอ้วนน้อยซอยสองนะคะ มังงะที่จะนำมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่าหมู่บ้านที่สาบสูญ เอาละค่ะ ไปฟังสปอยมังงะเรื่องหมู่บ้านที่สาบสูญเล่มที่หนึ่งกันได้เลยค่ะ มิซึมูเนะนั่งอ่านข้อมูลของเว็บไซต์หนึ่ง เป็นเว็บไซต์ที่จัดทำทัวร์ไปยังหมู่บ้านนานากิ สถานที่ที่ทุกคนสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ของตัวเองได้ตามความต้องการ และที่เขาต้องอ่านมัน ก็เป็นเพราะเขาอยากค้นหาชีวิตในแบบของตัวเอง ซึ่งเขาได้ตัดสินใจสมัครไปแล้ว หนึ่งสัปดาห์ต่อมา เขาก็เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า และออกเดินทางไปที่สถานีรถบัสด้วยความตื่นเต้น เพราะกำลังจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ฮายาโตะเป็นนักบาสของโรงเรียน เขาเชื่อเสมอว่าหากต้องการอยู่เหนือคนอื่น ก็ต้องพยายามมากกว่าคนอื่น และเขาก็ทำได้มาตลอด แต่กลับไม่รู้เลยว่าตัวเองทำไปเพื่ออะไรกันแน่ ในขณะเดียวกันนั้น มาซากิก็มีคนสำคัญในชีวิตอยู่คนหนึ่ง แต่คนคนนั้นก็หายไปแล้ว ในตอนที่กำลังจะข้ามถนน เธอมีความเชื่อว่าถ้าเดินบนเส้นสีขาวของทางม้าลายได้จนถึงอีกฝั่ง เธอจะโชคดี แต่ถ้าพลาดจะได้เจอกับความโชคร้าย นั่นทำให้เธอตั้งใจเดินบนเส้นสีขาวเท่านั้น แต่พอไปถึงกลางทางก็ชนเข้ากับผู้ชายคนหนึ่ง ทำให้เธอพลาด ก่อนจะถูกรถที่ขับผ่านเหยียบน้ำกระเด็นใส่จนเปียกไปทั้งตัว ฮายาโตะเอ่ยทักมิซูมูเนะในตอนที่กำลังรอรถที่จะพาไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างหมู่บ้านนานากิ ซึ่งเขาได้ล้อมิซูมูเนะสำหรับกระเป๋าใบใหญ่ และแน่นอนว่ามิซูมูเนะก็ล้อเขากลับที่มีเพียงกระเป๋าสะพายข้างเล็กๆใบเดียว และในตอนนั้นเอง เสียงข้อความจากโทรศัพท์ของมิซูมูเนะก็ดังขึ้น พอเปิดดูก็เห็นว่าเป็นข้อความจากพ่อแม่ของเขาที่ส่งมาเพื่อแสดงความห่วงใยที่มีต่อเขา เขาจึงบอกฮายาโตะว่าเราได้รับการปกป้องมากเกินไป เขาจึงอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ และในตอนนั้นเอง รถบัสก็วิ่งเข้ามาจอด พวกเขาจึงพากันเดินไปที่รถเพื่อเช็คชื่อและเก็บของ ในขณะนั้นเอง มาซากิก็วิ่งมาที่รถได้ทันเวลา ซึ่งมิซึมูเนะก็ได้ลอบมองเธออยู่ด้วย หลังจากนั้นรถบัสก็เริ่มออกวิ่งโดยมีผู้โดยสารเต็มคัน เพียงไม่กี่นาทีก็ชนเข้ากับอะไรบางอย่าง จนมีคำถามเต็มไปหมด คนขับจึงบอกว่ามันเป็นแค่ตุ๊กตาเทวะเท่านั้น ทุกคนจึงกลับไปที่ที่นั่งของตัวเอง ระหว่างนั้นมิซึมูเนะ ฮายาโตะ และมาซากิ ต่างก็ภาวนาในใจเหมือนว่าอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ และได้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น หลังจากออกรถมาได้สักพักตัวแทนของทัวร์อย่างฮาดาระก็ขึ้นมาแนะนำตัว และขอให้ทุกคนแนะนำตัวกลับเช่นเดียวกัน ในระหว่างที่คนอื่นๆกำลังแนะนำตัวอยู่นั้น มิซึมูเนะก็เริ่มกังวลจนตัวสั่น จึงหันไปบอกฮายาโตะเพราะคิดว่าจะได้อยู่กับคนบนรถคันนี้ไปตลอดชีวิตพอฮายาโตะได้ฟังแบบนั้นก็บอกว่าเขาไม่เชื่อว่าหมู่บ้านนานากิจะมีอยู่จริงและในตอนนั้นเองก็ถึงคิวแนะนำตัวของพวกเขาพอดีมิซึมูเนะเริ่มก่อนตามด้วยฮายาโตะซึ่งเขายังบอกอีกว่าสนใจข่าวลือเกี่ยวกับหมู่บ้านนานากิเป็นพิเศษจากนั้นก็นั่งลงที่เดิมแต่เมอิที่นั่งอยู่เบาะหน้ากลับหันมาถามมิซึมูเนะว่าเขารู้อะไรเกี่ยวกับหมู่บ้านนี้บ้างเขาจึงเล่าว่ามันเป็นหมู่บ้านที่แม้แต่ตำรวจยังเข้าไปไม่ถึงซึ่งผู้คนที่หายใกล้ๆกับหมู่บ้านแห่งนี้ต้องการมีชีวิตใหม่ และไม่ผูกมัดกับกฎเกณฑ์เดิมๆและอย่างว่ากันว่าหมู่บ้านแห่งนี้เคยเป็นที่ที่รัฐบาลใช้ฝึกอย่างลับๆอีกด้วยพอเล่ามาถึงตรงนี้ยูระที่นั่งอยู่อีกฝั่งก็บอกว่าทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องโกหกเมอิจึงหันมาถามเขาว่าเรื่องจริงเป็นแบบไหนกันแน่เขาจึงเล่าว่าหมู่บ้านนี้ได้รับสารพิษหลอนประสาทจากโรงงานที่อยู่ใกล้ๆซึ่งหลังจากนั้นคนอื่นๆก็เริ่มแสดงความคิดเห็นในมุมมองต่างๆที่ได้ยินออกมาซึ่งไม่นานจากนั้นพวกเขาก็หยุดพักรถทุกคนต่างลงจากรถเพื่อซื้อของและจัดการตัวเอง และในตอนนั้นเองเมอิก็เข้ามาหามิซึมูเนะพร้อมกับบอกว่าเธอเชื่อว่าหมู่บ้านนานากิจะเป็นสถานที่ที่ดี ว่าแล้วก็ยิ้มให้เขาและแยกตัวออกไปเขาเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อและเห็นมาซากิอยู่ที่นั่นด้วยแต่ดูเหมือนว่าเธอกำลังร้องไห้เขาจึงเดินเข้าไปทักแต่เธอก็บอกว่าเธอรู้สึกไม่สบายตัวเพราะเมารถเท่านั้นเขาจึงบอกเธอว่าจะไปเอายาแก้เมารถมาให้ว่าแล้วก็วิ่งออกไปเมื่อไปถึงรถเขาก็ไปที่เบาะของตัวเองและเปิดกระเป๋าหายาซึ่งระหว่างนั้นเขาก็พูดออกมาว่ามาซากิเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากและในตอนนั้นเองเบาะของเขาก็กระตุกนั่นเพราะมีคนถีบจากทางด้านหลังพอหันไปมองก็เห็นว่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่งเธอชื่อว่าลีออนซึ่งพอเขาเห็นแบบนั้นก็กล่าวขอโทษเธอออกไปที่รบกวนการพักผ่อนของเธอแต่เธอก็ไม่ได้ว่าอะไรเพียงแค่ถามเขาไปว่าเขารู้หรือเปล่าว่านกที่บินอยู่ข้างนอกนั่นเป็นพวกกินเนื้อจากซากศพของพวกเดียวกันซึ่งเธอได้แต่หวังว่าทุกคนที่อยู่ในรถคันนี้จะไม่เป็นแบบนั้นหลังจากทุกคนกลับขึ้นรถ ฮาดาระก็ให้ทุกคนเล่นเกมโดยพูดอะไรออกมาก็ได้หนึ่งประโยคที่เกี่ยวกับการทรมานซึ่งพอถึงตาของมิซึมูเนะเขาพูดถึงการกินเนื้อคนนั่นทำให้เขาถูกหัวเราะเยาะเพราะมันไม่ใช่การทรมานจากนั้นก็ถูกสั่งให้ลงโทษโดยการอ่านจดหมายฆ่าตัวตายของตัวเองเขาไม่กล้าในตอนแรกเพราะมันดูเป็นเรื่องที่แปลกมากแต่พอถูกคะยั้นคะยอจากคนอื่นเขาก็เริ่มเล่าออกมาแต่ในตอนนั้นเองคนขับก็ตะโกนให้พวกเขาหยุดทำเรื่องบ้าๆได้แล้วเพราะยังไงการเดินทางครั้งนี้ก็ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ทุกคนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ดังนั้นไม่ควรทำให้บรรยากาศมันแย่ลงซึ่งฮาดาระบอกว่ามันเป็นแค่การฆ่าตัวตายเพื่อเกิดใหม่เท่านั้นแต่เขาก็ยังบอกให้หยุดอยู่ดีและในตอนนั้นเองวากานะก็เดินเข้าไปหาเขาพร้อมกับบอกให้เขาหุบปากแล้วขับรถต่อไป ซึ่งนั่นเหมือนกับการจุดชนวนระเบิดที่อยู่ในตัวเขาและทำให้เขาพรั่งพรูความในใจออกมาจากนั้นก็บอกว่าจะให้ทุกคนเกิดใหม่ไปพร้อมกับเขาว่าแล้วก็หักพวงมาลัยเข้าข้างทางทันทีในรถเต็มไปด้วยความวุ่นวายจนมาซากิลุกขึ้นมาบอกให้ทุกคนใจเย็นก่อนและนั่นทำให้เธออาเจียนออกมาทางด้านวากานะก็เข้าไปแย่งพวงมาลัยรถจากคนขับได้สำเร็จไม่นานจากนั้นพวกเขาก็มาถึงเป้าหมายมิซึมูเนะพามาซากิไปนั่งที่ม้านั่งเพื่อถามไถ่อาการและในตอนนั้นเองเสียงกระดิ่งก็ดังขึ้นเบาๆตามด้วยร่างของผู้หญิงคนหนึ่งพอเห็นแบบนั้นฮาดาระก็แนะนำให้ทุกคนได้รู้จักโดยบอกว่าเธอเป็นหนึ่งในผู้ดูแลทัวร์ครั้งนี้ซึ่งมีชื่อว่าโคฮารุนเป็นคนที่สอนเกี่ยวกับหมู่บ้านนานากิหลังจากนั้นเธอก็บอกให้ทุกคนแวะเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยแต่วากานะกลับเข้ามาใกล้และบอกให้เธอเลิกออกคำสั่งซึ่งเธอก็ได้ขอโทษเขาไปก่อนจะกล่าวทักทายเขาด้วยรอยยิ้มจนเขาเดินออกไปหลังจากนั้นเธอก็บอกทุกคนว่าใกล้จะถึงหมู่บ้านแล้วซึ่งเพียงแค่ข้ามสะพานไปทุกคนก็จะอยู่ที่หมู่บ้านนานากิสมาชิกของทัวร์เดินเข้าไปในป่าด้วยความกังวลเพราะมันเหมือนกับว่ามีเสียงบางอย่างดังอยู่ตลอดเวลาแต่ก็พบว่ามันเป็นแค่เสียงของฝูงกาเท่านั้นซึ่งมันก็ไม่สามารถลดความกังวลพวกนั้นไปได้เพราะในตอนนั้นยูโนะเริ่มเป็นห่วงคนขับรถเพราะไม่มีใครรู้ว่าเขาต้องเจออะไรบ้างย้อนกลับไปเมื่อสองชั่วโมงก่อนรถบัสขับข้ามสะพานเข้ามาในเขตหมู่บ้านจนผ่านเส้นทางขึ้นเขาแคบๆและแน่นอนว่ารถบัสไม่สามารถไปต่อได้ทั้งยังติดอยู่ในโคลนจนไม่สามารถขยับได้พอเห็นแบบนั้นฮาดาระก็ถามโคฮารุนว่าอีกนานแค่ไหนกว่าจะถึงหมู่บ้านซึ่งเธอก็บอกว่าไม่ไกลมากมันเป็นระยะทางที่สามารถเดินไปได้พอได้ยินแบบนั้นคนขับรถก็ไม่พอใจเพราะนั่นหมายถึงว่าทุกคนจะทิ้งเขาไว้กับรถคันนี้หย่อนซุนจึงบอกว่ามันควรเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะรถถูกจ้างมาให้ส่งคนถึงเป้าหมายหลังจากนั้นทั้งสองก็เริ่มมีปากเสียงและลงมือลงไม้กันและแน่นอนว่าคนขับเป็นฝ่ายล้มลงไปก่อนซึ่งหลังจากนั้นนูระก็โยนกระเป๋าสตางค์ที่เต็มไปด้วยเงินให้กับเขาพร้อมทั้งบอกว่าที่หมู่บ้านนานากิไม่จำเป็นต้องใช้ของพวกนั้นดังนั้นมันจึงไม่จำเป็นและยกให้เขาทั้งหมดพอเห็นแบบนั้นคนอื่นก็ทำตามบ้างก่อนจะเดินจากไปโดยทิ้งคนขับรถไว้พร้อมกับเงินที่กองอยู่ตรงหน้าโดยที่เขาไม่ได้รู้สึกดีเลยและในตอนนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากด้านหลังและได้หันไปมองด้วยความตกใจปัจจุบันทุกคนยังเดินทางต่อไปด้วยความยากลำบากจะมีคนถามโคฮารุนว่าทางข้างหน้ามีหมู่บ้านอยู่จริงหรือเธอมองแผนที่ในมือและได้แต่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเพราะตามแผนที่มันบอกว่ามีอยู่จริงพอเห็นแบบนั้นวานากะก็ถามอีกว่าเธอไปเอาแผนที่ของหมู่บ้านที่แม้แต่ตำรวจก็หาไม่เจอมาจากไหน ยังไม่ทันได้ตอบอะไร มิซึโมเนะที่เห็นช่องทางบางอย่างก็วิ่งตรงเข้าไป โดยมีเสียงห้ามของฮาดาระดังไล่หลังตามมา แต่สุดท้ายเขาก็วิ่งต่อไปจนได้เจอกับหมู่บ้านอยู่ตรงหน้า จากนั้นคนอื่นๆก็ตามเข้าไป โดยมีโคฮารุนยืนยันว่าจากตำแหน่งของธารน้ำและบ้านเรือนต่างๆ สามารถยืนยันได้ว่ามันคือหมู่บ้านนานากิอย่างแน่นอน ทุกคนต่างส่งเสียงร้องออกมาด้วยความดีใจเมื่อได้ยินแบบนั้น ซึ่งหลังจากนั้นเมอิก็ได้เดินเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งซึ่งเปิดประตูเอาไว้ แต่กลับไม่มีใครอยู่ในนั้นเลย จึงกลับไปบอกทุกคนจนเกิดการสันนิษฐานไปต่างๆนานา จนสุดท้ายก็ตัดสินใจแยกกันออกสำรวจ โดยแบ่งกันไปเป็นกลุ่มตามคำแนะนำของฮาดาระ โดยมาซากิไปกับวานากะ ซึ่งพอเห็นแบบนั้นมิซึมุเนะก็กำลังจะวิ่งตามไป แต่ก็ถูกฮายาโตะคว้ามือไว้ แล้วบอกให้เขาเลิกสนใจมาซากิก่อนที่จะสายเกินไป เพราะเขารู้สึกแปลกๆตั้งแต่เจอเธอครั้งแรกแล้ว แต่มิซึมุเนะกลับไม่ฟัง เพราะแค่เธอบอกว่าชื่อของเขาเพราะเท่านั้น เขาจึงสะบัดมือออกทันทีแล้ววิ่งตามเธอไป แต่เขาก็ตามไม่ทันแล้ว ในตอนที่กำลังเดินหาอยู่นั้น เมอิก็โผล่เข้ามาหาเขา พร้อมกับขอออกสำรวจด้วย ระหว่างทางเธอถามเขาว่าทำไมถึงมาสำรวจตรงนี้ เขาจึงบอกว่ามาตามหามาซากิ เธอจึงนึกได้ว่ามันเป็นชื่อของคนที่อาเจียนในรถ จึงถามเขาอีกว่ามาซากิเป็นผู้หญิงในสเปคของเขาใช่ไหม ว่าแล้วก็เอื้อมมือไปจับมือเขาไว้ และกำลังจะถามบางอย่างต่อ แต่ก็มีเสียงเรียกดังขึ้นมาก่อน ซึ่งพอหันไปมองก็เห็นว่าเป็นมาซากิที่ยืนถือก้อนหินไว้ในมือ อีกทั้งมีเลือดติดอยู่ตามตัวอีกด้วย มาซากิเดินเข้ามาหามิซึมิเนะและเมอิช้าๆ ก่อนที่เธอจะล้มลง และเป็นโชคดีที่เขาคว้าเธอไว้ทัน ทุกคนได้กลับมารวมตัวที่บ้านหลังหนึ่ง หลังจากสำรวจเสร็จ ซึ่งกำลังนั่งล้อมวงกันเพื่อถามมาซากิว่าเกิดอะไรขึ้น และทำไมยอนซุนถึงยังไม่กลับมา และในตอนนั้นเอง โซชิก็เล่าว่า ในตอนที่แยกกันออกไปสำรวจ เขา ยอนซุน วานากะ และมาซากิ ได้เดินทางไปด้วยกัน เพียงไม่นานเธอก็สะดุดล้มจนกระโปรงขาด แล้วจากนั้นยอนซุนก็ลากเธอออกไปจากกลุ่ม ซึ่งไม่ต้องให้บอกก็พอจินตนาการได้ว่าเกิดอะไรขึ้น พอได้ฟังแบบนั้น เธอก็ถามไปว่าเขากำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ จากนั้นก็เล่าว่าเธอถูกยอนซุนลากตัวออกไปจากกลุ่ม เขาบังคับให้เธอเดินไปตามที่สั่ง แต่เธอไม่ยอมและวิ่งหนีออกไปที่ลำธาร และก็ไม่เห็นเขาโผล่ออกมาอีกเลย พอเล่าจบก็มีคำถามต่อว่า เธอผลักเขาลงน้ำไปแล้วใช่ไหม จากนั้นก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังขึ้นมา สุดท้ายมิซึมูเนะก็เข้าไปปกป้องเธอโดยบอกว่าเธอไม่มีทางทำแบบนั้น ยูระจึงถามอีกว่าเขารู้เรื่องนั้นได้ยังไง ไม่มีคำตอบของคำถาม ยูระจึงสันนิษฐานอีกว่าบางทีอาจมีใครในกลุ่มนี้เข้าโจมตียอนซูนในตอนที่อยู่ในป่าก็ได้ ฮาดาระจึงพูดขึ้นมาเขาได้บอกให้ทุกคนออกสำรวจเป็นกลุ่มจึงไม่น่ามีใครอยู่คนเดียวแต่ในตอนนั้นเองเมอิก็พูดขึ้นว่าเธอเห็นมิซึโมเนะอยู่คนเดียวก่อนที่เธอจะเข้าไปหานั่นทำให้ทุกสายตาหันกลับมาจ้องเขาทันทีพร้อมทั้งคำถามมากมายที่หลั่งไหลออกมาจนในที่สุดเจคก็ลุกขึ้นพร้อมกับตะโกนบอกให้ทุกคนหยุดพร้อมทั้งบอกว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะมีคนถูกสร้างให้กลายเป็นคนเลวซึ่งเขาไม่ได้ต้องการอยู่ท่ามกลางผู้คนที่เป็นแบบนั้นพอพูดจบยูเกสึก็ลุกขึ้นแล้วชี้มาทางเขาพร้อมกับบอกว่าเขาคือคนร้ายตัวจริงเพราะสามารถสัมผัสถึงความชั่วร้ายได้ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นเขาก็หยิบมีดออกมาแล้วตรงเข้าไปแทงยูเกสึทันทีแต่ก็พลาดไปจากนั้นคนอื่นๆก็พาเขาออกไปเขาถูกจับขังในกรงของบ้านหลังนั้นแม้ว่าทุกคนจะสงสัยว่าทำไมถึงมีสถานที่ในบ้านแบบนี้ก็ตามพอทุกอย่างกลับมาสงบโคฮารุก็ชวนทุกคนมากินข้าวแต่วานากะกลับเดินออกจากบ้านไปซึ่งเธอได้ถามเขาว่าจะไปตามหายอนชุนใช่ไหมซึ่งเขาก็บอกว่าใช่เพราะเขาเป็นคนนำทางคนกลุ่มนั้นไปและต้องรับผิดชอบในตอนนั้นมาซากิเองก็แอบย่องออกไปเหมือนกันแต่มิซึมุเนะก็ทักเธอไว้ก่อนพร้อมทั้งบอกให้เธอเลิกสนใจสิ่งที่คนพวกนั้นพูดก่อนหน้านี้แต่เธอกลับบอกว่าไม่ต้องทำเพื่อเธออีกต่อไปแล้วว่าแล้วก็เดินออกไปพอเห็นแบบนั้นฮายาโตะก็เดินเข้ามาหามิซึโมเนะพร้อมกับบอกว่าเขาพูดถูกทุกอย่างดังนั้นเลิกยุ่งกับเธอซะเพราะดูเหมือนเธอจะซ่อนอะไรบางอย่างไว้แต่มิซึมุเนะกลับบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เขานึกไม่ออกว่าเธอจะเป็นคนแบบนั้นซึ่งเขาเชื่อว่าต้องมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นแน่นอนซึ่งเขาจะเชื่อในตัวเองไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามหลังจากที่วานากะออกจากบ้านไปทุกคนก็มานั่งล้อมวงกินอาหารกันซึ่งหลังจากนั้นยูระก็บรรยายถึงข้อสันนิษฐานของเขาได้บอกว่าตอนนี้เหมือนพวกเขาอยู่ในหนังอาชญากรรมเรื่องหนึ่งที่จะมีอาชญากรซ่อนตัวอยู่ในกลุ่มผู้คนซึ่งตอนนี้หย่อนศูนย์ได้หายสาบสูญไปและคนที่เห็นเขาเป็นครั้งสุดท้ายก็คือมาซากิส่วนอีกคนที่น่าสงสัยก็คือคนที่อยู่คนเดียวในป่าอย่างมิซึมูเนะซึ่งเขามีความเห็นว่าควรแยกผู้ต้องสงสัยออกไปก่อนพอเล่ามาถึงตรงนี้เลิฟก็โวยวายขึ้นมาเพราะนั่นมันเป็นแค่การลงโทษเล็กน้อยสิ่งที่ควรทำคือกำจัดทิ้งเท่านั้นคนอื่นๆไม่ได้สนใจในสิ่งที่เธอพูดมากนักเพราะมันดูไร้สาระและเพ้อเจ้อจนเกินไปฮาดาระเห็นแบบนั้นจึงส่งตารางแบ่งห้องให้กับทุกคนโดยผู้ชายจะอยู่ห้องทางฝั่งตะวันออกส่วนผู้หญิงจะอยู่ฝั่งตะวันตกซึ่งแน่นอนว่าฮายาโตะนอนห้องเดียวกับมิซึมุเนะนั่นทำให้คนอื่นๆถามเขาซ้ำว่ามั่นใจใช่ไหมเขาไม่ได้ตอบคำถามเพียงแค่พามิซึมุเนะแยกตัวออกไป ซึ่งในตอนนั้นเมอิก็มองตามไปจนไม่ได้ยินเสียงเมโกะที่เรียกอยู่ข้างๆจนถูกสะกิด เมโกะบอกว่ามีเรื่องจะถามเธอเกี่ยวกับมิซึมูเนะเพราะเขาเหมือนกับคายามะที่ชอบแกล้งเธอเป็นประจำแต่เธอก็บอกว่าเธอไม่ได้คิดแบบนั้นเพียงแค่หยอกล้อเขาไปเท่านั้นว่าแล้วก็เดินออกไปโดยไม่สนว่าเมโกะจะพูดอะไรอีกไหมเมโกะดูกระวนกระวายใจอย่างบอกไม่ถูกเพราะเธอมีบางอย่างอยากจะบอกใครสักคนและในตอนนั้นเองเธอก็หันไปเจอยูระจึงเข้าไปหาและบอกสิ่งที่ตัวเองรู้มาเมอิเดินตามพวกมิซึมูเนะออกไปพร้อมกับความรู้สึกแย่ๆที่เกิดขึ้นเพราะที่ผ่านมาเธอมักจะถูกผู้ชายหลอกเพราะเห็นว่าใจง่ายเธอจึงแสดงออกกับเขาไปแบบนั้นทั้งๆที่ความจริงแล้วเขาแตกต่างออกไปเธอจึงตัดสินใจเรียกเขาไว้แล้วกล่าวขอโทษสำหรับเรื่องที่เธอพูดออกไปก่อนหน้านี้เพราะเธอเห็นแบบนั้นจริงๆและเธอไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรเขาจึงยิ้มให้เธอพร้อมกับบอกว่าเขาเข้าใจดีเพราะเธอดูไม่ได้เป็นคนที่จะหมายถึงอะไรแบบนั้นพอได้ยินแบบนั้นเธอก็เขินอายและวิ่งหนีเขาเข้าป่าไปในขณะที่เขากำลังยืนงงอยู่นั้นก็มองเห็นดวงตาขนาดใหญ่โผล่ออกมาเขาตัวสั่นด้วยความกลัวก่อนจะตั้งสติได้แล้ววิ่งตามเมอีไปเขาคว้ามือเธอแล้วดึงให้วิ่งไปพร้อมกันระหว่างนั้นก็บอกเธอด้วยว่ามีบางอย่างกำลังวิ่งตามมาพวกเขาวิ่งหนีสุดชีวิตจนไปโผล่ที่ลำธารเมื่อไม่มีทางไปต่อพวกเขาจึงหันกลับไปทางด้านหลังแต่ก็ไม่เห็นสิ่งที่ตามมาแล้วซึ่งพวกเขาไม่รู้ว่ามันหายไปไหนในขณะที่มิซึมูเนะกำลังมองหาอยู่นั้นเมอิก็เรียกเขาให้มองไปที่ลำธารซึ่งพอเขาหันไปก็เห็นร่างของยอนซุนกำลังลอยตามน้ำมาพอเห็นแบบนั้นเขาก็ตั้งใจจะลงไปช่วยเพราะไม่เชื่อว่าจะตายไปแล้วแต่ในตอนนั้นเองเขาก็หมดสติไปเพราะถูกเลิฟใช้ไม้ฟาดที่หัวอย่างแรงซึ่งเธอได้บอกว่าเขาคือคนร้ายที่ต้องถูกประหารเลิฟบอกให้เมอีออกไปจากตรงนี้ในตอนที่เธอจะลงโทษประหารชีวิตมิซึมูเนะแต่เธอไม่ยอมและยังบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนร้ายพอได้ยินแบบนั้นเลิฟก็ไม่พอใจและตั้งท่าเข้ามาทำร้ายเธอแต่กลับพลาดสะดุดขาตัวเองแล้วตกลงไปในลำธารจากนั้นก็หันมาหาเมอีแล้วบอกว่าเมอีทำให้เธอต้องเป็นแบบนี้มิซึมูเนะตื่นขึ้นมาและเห็นว่าเมอีและเลิฟกำลังทะเลาะกันอยู่เขาจึงเรียกทั้งสองคนเพื่อให้หยุดลงมือแต่เขากลับถูกด่าไปด้วยเพราะเห็นสองคนนั้นเปียกไปทั้งตัวไม่นานพวกวานากะก็เข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้นพวกเธอจึงเริ่มเล่าเรื่องและทะเลาะกันอีกครั้งเห็นแบบนั้นโคฮารุก็บอกให้หยุดก่อนเพราะสิ่งที่ต้องทำตอนนี้คือตามหายอนซุนพอได้ยินแบบนั้นมิซึมุเนะและเมอิก็ได้สติขึ้นมาทันทีก่อนจะบอกคนอื่นๆว่าเห็นยอนซุนลอยไปตามลำธารพอได้ยินแบบนั้นก็เกิดคำถามขึ้นมากมายเพราะพวกเขาไม่รู้ว่าลำธารแห่งนี้ลึกและไกลขนาดไหน จนหลายๆคนเริ่มอยากกลับไปที่หมู่บ้าน ซึ่งวานากะก็บอกให้กลับได้เลย แต่เขาจะค้นหาต่อไป มิซึมูเนะและเมอิกลับมาที่บ้านเพราะต้องการเปลี่ยนเสื้อผ้า แต่เขากลับไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยน เพราะทิ้งกระเป๋าไว้ที่รถบัส จึงได้แต่นั่งพิงไฟอยู่บริเวณกลางบ้านเท่านั้น ในระหว่างนั้นเขาก็คิดได้ว่าหัวของยอนซูนมีรอยทุบ ซึ่งตรงกันกับที่มาซากิออกมาจากป่าพร้อมก้อนหินติดเลือด แต่สุดท้ายเขาก็สลัดความคิดพวกนั้นออกไป เพราะไม่อยากจะจับผิดมาซากิ และอยากเริ่มต้นใหม่พร้อมทุกคนที่อยู่ที่นี่ และในตอนนั้นเองฮายาโตะก็เดินเข้ามาหา พร้อมกับชวนเขาออกไปจากที่นี่ในคืนนี้ เพราะไม่มีเหตุผลให้อยู่อีกต่อไป แต่เขาก็บอกว่าทุกคนกำลังจะกลับมาที่นี่ และจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ฮายาโตะจึงบอกอีกว่าตอนนี้น่าจะเจอศพของยอนซุนแล้ว ซึ่งหลังจากนี้ก็จะเป็นการตามหาตัวฆาตกรที่อยู่ในคนกลุ่มนี้ และหากใครถูกสงสัยก็ไม่ต้องเดาว่าจะเกิดอะไรขึ้น พอได้ฟังแบบนั้นเขาก็เริ่มคิดตาม เพราะสิ่งที่เพิ่งเจอมายังหลอกหลอน เขาจึงตอบตกลงไป แต่มีข้อแม้ว่าจะบอกมาซากิด้วย ซึ่งฮายาโตะไม่เห็นด้วย และพยายามบอกให้เขาเลิกยุ่งกับเธอ แต่ในตอนนั้นเองเธอก็โผล่ออกมาจากประตูและบอกว่าอย่าไปจากที่นี่ เห็นแบบนั้นฮายาโตะเข้าไปหา พร้อมกับถามว่าจะให้อยู่ไปทำไม ในเมื่อไม่มีใครอยู่บนเขาแห่งนี้ได้นานอย่างแน่นอน เธอไม่ได้ตอบคำถามเขา เพียงเอื้อมไปจับมือมิซึมูเนะและบอกว่าอย่าลงจากเขาเด็ดขาด ฮายาโตะเองก็บอกเขาว่าอย่าเชื่อในคำหลอกลวงของเธอ เขาจึงได้แต่อ้ำอึ้งอยู่แบบนั้น ในขณะเดียวกันที่หน้าบ้าน ในตอนนี้ยูระกำลังบอกฮาดาระและโคฮารุนว่าทุกคนต้องการลงเขา เพราะเมอิถูกหมีไล่ล่า และเมโกะก็บอกอีกว่าแจ็คคือคนร้ายตัวจริง เช้าวันต่อมายูระและคนอื่นๆต่างก็เตรียมตัวเพื่อลงจากเขา โดยมีมิซึมูเนะ มาซากิ และพวกฮาดาระยังคงอยู่ที่หมู่บ้านต่อไป ระหว่างมองดูฮายาโตะเดินออกไป มิซึมูเนะก็คิดว่าเขาไม่ได้คิดจะไปกับมาซากิเลย ย้อนหลังไปเมื่อคืนที่ผ่านมา ยูระได้บอกคนอื่นๆว่ามิโกะเคยเรียนโรงเรียนเดียวกับแจ็ค ซึ่งในตอนนั้นแจ็คเคยทำร้ายร่างกายเพื่อนจนบาดเจ็บสาหัส แถมยังมีการเผยแพร่ภาพออกไปทั่ว ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นคนอื่นๆก็ตกลงกันว่าจะออกไปจากหมู่บ้านแห่งนี้ รวมถึงเมอิด้วย และในตอนนั้นเองเสียงบางอย่างก็ดังขึ้น ตามด้วยแรงสั่นสะเทือน ที่ดูเหมือนกับว่าบ้านหลังนี้กำลังหมุนอยู่ ทุกคนต่างอยู่ในอาการตกใจ จนกระทั่งเมอิกรีดร้องออกมา เพราะเห็นดวงตาขนาดใหญ่ส่องผ่านหน้าต่างเข้ามา ซึ่งเธอได้ตะโกนบอกว่าหมู่บ้านนี้แปลกมาก ปัจจุบันพวกที่เหลืออยู่ในหมู่บ้านได้กินอาหารร่วมกัน ก่อนที่จะแยกกันไปพักผ่อน แต่มิซึมูเนะกลับนอนไม่หลับ และเห็นว่ามาซากิลุกจากที่นอนแล้วเดินออกไปข้างนอก เขาไม่รู้ว่าเธอจะไปที่ไหน แต่ก็เดินตามเธอไปเงียบๆ ซึ่งเพียงไม่นานเธอก็ล้มลง เพราะถูกใครบางคนจับขาเอาไว้ เห็นแบบนั้นเขาเข้าไปช่วยอย่างไม่ลังเลก่อนจะเห็นว่าคนที่จับขาเธออยู่ก็คือคนขับรถที่อยู่ในสภาพสะบักสะบอมและในตอนนั้นเองเพนกวินขนาดมหึมาตัวหนึ่งก็เดินเข้ามาใกล้พวกเขามิซึมุเนะตื่นขึ้นมาในห้องสีดำก่อนจะเห็นว่าแม่ของเขาเปิดประตูเข้ามาซึ่งพอเห็นแบบนั้นเขาก็ดีใจและกล่าวทักทายเธอแต่เธอกลับเดินผ่านเขาไปราวกับไม่เห็นเขาอยู่ตรงนั้นแม้ว่าเขาจะตะโกนเรียกดังแค่ไหนเธอก็ไม่หันกลับมาและในตอนนั้นเองเขาก็ตื่นขึ้นมาและเห็นว่ามาซากิกำลังร้องไห้อยู่ซึ่งพอเห็นเขาตื่นเธอก็หยุดร้องแล้วยิ้มออกมาด้วยความดีใจหลังจากตั้งสติอยู่สักพักเขาก็นึกเรื่องที่เกิดขึ้นได้จึงรีบถามเธอด้วยความเป็นห่วงว่าเธอปลอดภัยดีจากเพนกวินยักษ์ตัวนั้นใช่ไหมและในตอนนั้นเองเสียงโวยวายของวานากะก็ดังขึ้นซึ่งพอหันไปดูก็เห็นว่าพวกยูระที่ออกไปเมื่อเช้านี้กลับเข้ามาด้วยสภาพมอมแมมไปทั้งตัวซึ่งหลังจากนั้นก็ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังโดยยูระเล่าว่าพวกเขาเดินลงเขาไปตามแผนที่ที่โคฮารุให้ไว้ด้วยความระมัดระวังและจะติดป้ายตัวเลขไว้ที่ต้นไม้เพื่อป้องกันการหลงทางซึ่งทางมันไม่ได้ยากอะไรพวกเขาจึงหวังว่าจะถึงทางหลวงในช่วงเย็นของวันไม่นานนักพวกเขาก็เห็นเส้นทางที่จะตรงไปยังจุดที่รถบัสจอดแต่พอเดินไปถึงกลับพบว่ามันเป็นเพียงหน้าผาหลังจากนั้นฝนก็ตกลงมาแต่พวกเขายังคงเดินทางต่อก่อนจะเจอเข้ากับป้ายที่ติดเอาไว้ตามต้นไม้และสิ่งที่น่าตกใจคือมันเป็นหมายเลขแปดแต่จุดสุดท้ายที่พวกเขาอยู่คือจุดที่เก้าสิบเก้าซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ตัวเลขที่ห่างกันขนาดนี้จะใกล้กันจนพวกเขาวนกลับมาเจอและในตอนนั้นเองยูเกสึก็พูดจาแปลกๆออกมาอีกครั้งซึ่งเพียงไม่นานแจ็คก็โผล่ออกมาเล่นงานเขาพร้อมกับมีดเล่มหนึ่งในมือพอเห็นแบบนั้นโจโกคุก็ออกมากันทุกคนไว้พร้อมกับยิงปืนใส่แจ็คจนถอยกลับไปซึ่งพอเหตุการณ์กลับมาปกติทุกคนก็ได้เห็นว่ายูเกสึหายไปแล้วและหลังจากเหตุการณ์นั้นพวกเขาก็ยังคงเดินต่อไปเรื่อยๆโดยพักหลบฝนที่ถ้ำเล็กๆแห่งหนึ่งและเดินทางต่อในเช้าวันต่อมาซึ่งผ่านไปครึ่งวันก็พบว่าเข้าใกล้หมู่บ้านมากขึ้นเรื่อยๆจนกลับมาที่นี่จึงสรุปได้ว่าไม่มีทางลงจากเขาแห่งนี้ได้พอได้ฟังแบบนั้นวานากะก็เกิดความสงสัยว่าทำไมแจ็คถึงไปอยู่กลางป่าได้ทั้งๆที่ถูกขังไว้แล้วไม่มีคำตอบไหนดีไปกว่าการได้เห็นกับตาพวกเขาจึงไปที่คุกและได้เห็นว่าประตูเปิดอยู่และมีรอยงัดแม่กุญแจจากทางด้านนอกพอเห็นแบบนั้นยูระก็สันนิษฐานว่าในกลุ่มคนทั้งหมดต้องมีคนทรยศอย่างแน่นอนและแล้วเรื่องหมู่บ้านที่สาบสูญเล่มที่หนึ่งก็ได้จบลงแล้วนะคะสำหรับวันนี้ลูน่าคงต้องขอลาไปก่อนโปรดติดตามหมู่บ้านที่สาบสูญเล่มสองจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาทั้งหมดที่ยังหาทางออกจากหมู่บ้านไม่ได้และบทสรุปของเรื่องนี้จะลงเอยกันอย่างไรอดใจรอฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับดิฉันลูน่า วันนี้จะมาแจ้งข่าวดีให้เพื่อนๆทราบนะคะ ตอนนี้ช่องอ้วนน้อยซอยสองของเรานะคะ ได้เปิดบ้านรับสมาชิกแล้วค่ะ แบบ สามสิบห้า บาทต่อเดือน ซึ่งเพื่อนๆจะได้กลายเป็นอสูรจันทราข้างแรม ที่ต้องคอยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความโหด ความสยอง เพื่อจะกลายเป็นอสูรจันทราข้างขึ้นในอนาคต อีกทั้งก็ยังมีอีโมจิของตัวแสบๆเอาไว้ให้ใช้งานด้วย ถ้าหากใครที่อยากสัมผัสรสชาติความโหดแบบจัดเต็ม ไม่มีการตัดเซ็นเซอร์ ไม่มีการเบลออะไรทั้งนั้น รีบๆเข้ามาสมัครเพื่อจะเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรานะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่สนับสนุนกันมาตลอดด้วยนะคะ ถ้าหากใครที่อยากชมและฟังสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอยสองกลับมาแล้วนะคะ เป็นช่องที่จัดรวบรวมมังงะสนุกสนุก โหดสยองขวัญ ดิบเถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ เป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ แต่คือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและน้องๆนั้น ได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะคะ